อยู่กรุงไม่ก่อยเหรอ BKK ครับ ยาโยอิฮะ นี่คือ The Display ของเขาครับ มีสเต็กหมูกระทะร้อนครับ ตัวข้าวหน้าแกงกะหรี่ออมเล็ตไข่เจียวนั่นเองนะครับ พวกแซลมอนทรงเครื่องพวกปลาสับอะครับ เกี๊ยวซ่าข้าวปั้นครับ แถวล่างเป็นพวกทาโกยากิ ชิกิเบนโตะนะครับ อันนี้เป็นชุดปลาเพนกาเซียสดอลลี่ หมูย่างกระทะร้อน ไก่ย่างนะครับ เป็นพวกเทอริยากิ ปลาย่างซีอิ๊วครับ ปลาดอลลี่ครับ ซากาเนะเบนโตะน่าทานเชียวนะครับ ข้างล่างจะเป็นพวกไก่คาราเกะหมูผัดกิมจิสูตรเกาหลี เทมปุระกุ้งพวกนี้ครับ ชุดข้าวหน้าหมูทอดไก่ซอสสามรสน่าทานจังเลย ปลาซาบะนะครับ ทั้งย่างเกลือแล้วก็ย่างซีอิ๊วแฮมเบอร์เกอร์หมูกระทะร้อนครับ แล้วก็หมูชุบแป้งขนมปังราดซอสมิโซะนะครับ อยู่กรุงไม่ก่อนเหรอ BKK ยาโยอิครับ